คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะได้ติดตามนะคะเรื่องราวของเจ้ามังกรหลวงค่ะเป็นลูกชายของมังกรเงินนะคะที่บังมาน ลามานปาทานนะคะได้มาจับจากคอกลุงติ๊กไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะแล้วก็เกิดเหตุที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นเจ้ามังกรหลวงได้เสียชีวิตลงนะคะแล้วก็หลายท่านคงจะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมังกรหลวงจับไปได้ไม่นานทำไมถึงเสียชีวิตนะคะแต่ว่าใน ความ โชคร้ายที่บางมานได้เจอนั้นนะคะก็ยังมีความโชคดีอยู่ค่ะซึ่งลุงติ๊กก็ได้ให้ความกรุณานะคะ ให้ควายอีกหนึ่งตัวกับบางมานนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะคะแล้วก็ควายตัวไหนที่บางมานจะมาจับในวันนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวไปถาม บางมานกัน บางมานคะวัน วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมา เอาลูกควายจากบ้านลุงติ๊กครับ
มาแทนมังกรหลวง
ครับมาแทนมังกรหลวง
หลายคน คนกดไลค์เยอะมากแล้วคอมเมนต์ก็เยอะสุดๆเลยหลายคนอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
จริงๆ มันก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
ค่ะ
มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยแต่ถามว่าเสียใจไหมเสียใจก็เสียใจกันมาก แล้ว มันเสียใจแล้วนะมันก็ได้แค่นั้นเพราะว่าอะไรเพราะความ คิดความนึกของเราตั้งแต่ก่อนเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาเนี่ยเราก็จะคิดกับว่าเลี้ยงของมีชีวิตเนี่ย วันหนึ่งมันก็ต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเราเตรียมใจไว้ก่อนแล้วแต่ก็ยังไม่คิดว่ามันจะเจอเร็ว แต่เจอเร็วก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยก็โอเคก็ทำใจกันสัก วันสองวันก็ได้โทรคุยกับลุงติ๊ก คุยกับป้า
ค่ะ
แกก็ให้มาดูตัวใหม่
ค่ะ
ให้ดูตัวใหม่ก็เป็นราคาย่อมเยา
ค่ะ
เอาไปแทน
มังกรหลวง
มังเอาไปแทนมังกรหลวง
ค่ะ
ตัวนี้ชื่อ เพชรเก้าล้าน
เพชรเก้าล้านอ่ะเป็นลูกของใครยังไงเอ่ยต้องถามลุงติ๊ก
ครับ ใช่ใช่ตัวนี้รายละเอียดยังไงเดี๋ยวขอถามลุงติ๊กเลย
เดี๋ยวไปถามลุงติ๊กเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวหนูถามลุงติ๊กเลยค่ะ
โอเคครับ
เพชร เก้าล้าน <laughs> อ่าลุงติ๊กเตรียมเชือกอยู่ ลุงติ๊กคะเพชรเก้าล้านนี่เป็นใครคะ
เพชรเก้าล้านนี่ก็เป็นลูกของแม่แฝดของแม่ ถุงทอง
ค่ะ
เป็นถุงทองก็ถุงทองก็เป็นลูกดาวใหญ่อีกทีหนึ่งมาบวกกับรุ่งเพชรนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็
อ่า
ยายเขาก็ เป็นแม่งอนนะฮะ
ค่ะ
แม่งอนแฝดคู่แรกของแม่งอนอยู่กับท่านรองนะครับ
ค่ะ
อ่านี่เป็นหลานแล้วเพชรเก้าล้านนะครับ
ค่ะ ตัวแรกมังกรหลวงนั้นเป็นลูกของมังกรเงิน
ครับ
ค่ะตัวนี้เป็นลูกรุ่งเพชร
ครับ
ตัวนี้คือตัวไหนนะคะขอให้ลุงติ๊กพาไปดูเพชรเก้าล้าน เป็นลูกแม่แฝดกับรุ่งเพชร
ครับ
หล่อเลย ตัวนี้เหรอคะนี่
นี่ครับ
ว้าว สีผิวสวยเชียว
เป็น
ตัว ตัวสวยมาเลย อันนี้แม่เขา
ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่แม่เขานะคะ แม่เขาอยู่ตรงไหน
แม่แม่เขามีน้อง
โอ
แม่เขาอยู่ทางโน้นครับ
้
เก้าล้าน
เพชรเก้าล้าน เดี๋ยวไล่สายอีกทีค่ะ ลุงติ๊กเพชรเก้าล้านก็คือ
เพชรเก้าล้านนี่ก็เป็นลูกของแม่แฝดแม่แม่ถุงทอง
เป็นลูกแม่แฝด แฝดถุงทองค่ะ
ครับเหมือนกันลูกกับลุงลุงเพชรนะฮะ
ค่ะกับลุงเพชรอันนี้ลูกลุงเพชรเลย
ครับ
เขาเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะบาง
ครับ
ครับ
ขาวการช่อง
เขายาว
บางมานก็ได้เขามูบารักได้เขาแล้วนะ
จะชอน ตรงกลาง
อันเนี้ย
ครับหน้าคมเลยฮะ
ตัวนี้
อันนี้
สวย
ตัวนี้เชื่องมากเลย
สี ตัวนี้เชื่องค่ะ
ครับ
สีผิว
นี่ตาผายังไม่ค่อยสวย
หืม
เดี๋ยวก็ใช้
สีผิวสวย
เดี๋ยว
ผิวสวย
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่อง พันธุกรรมความใหญ่ยักษ์ของเขานี่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะบาง
ครับ
ก็สามสายเลยฮะเนี่ย
สามสาย
รุ่นรุ่นทวดเขาก็ รุ่นรุ่นยายเขาก็เป็นลูกแม่งอนลูกจมูกยักษ์นะฮะ
ค่ะ
อยู่กับท่านรองนะ
ปู่ย่าตายาย อ่า รุ่นยายค่ะ
ครับแม่เขาก็เป็นลูกคู่แฝดคู่แรกของแม่งอน ลูกเจ้าหมูยักษ์นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่แฝดแม่ถุงทองนี่ก็เป็นลูกของดาวใหญ่
ค่ะ
ครับเรามาบวกลุงเพชรก็คือสามสายแล้วฮะในตัวเขาฮะ
สามสายเลย
ครับ
ครบอยู่ในตัวเดียว
ครับเพชรเก้าล้านเนี่ยฮะ
ค่ะ
สามสายแล้ว
โอ้โหสูงใหญ่
ใหญ่บวกใหญ่ ครับ
อายุของเพชรเก้าล้านนี่อยู่ อยู่ที่อายุประมาณกี่ กี่ขวบนะคะ
ก็ประมาณเนี่ยยังไม่เต็มขวบดีเพราะแม่เขาลูกถี่
ค่ะ
ครับ
โอ้โห เขา
ใหญ่
มูบารักตัวนี้ก็แฮนด์มอไซค์อยู่นะ โอ้ โอเค อันนี้เดี๋ยวมาถามมูบารัก อันนี้คือเจ้าของตัวจริงนะคะ คนที่ ลุงติ๊ก ยอม แบ่งตัวใหม่ให้เป็นเพราะมูบารักเลย <laughs> เสียใจมากตัวแรกตัวแรกเนาะ
ก็เสียใจครับ
เป็นไงความรู้สึก
ก็ ไม่ ไม่คิดว่ามันจะ ไปเร็วขนาดนั้นครับ
คนตอบเฟซคือมูบารักด้วยใช่ปะ ในเฟซมูบารักปะ
อา ผมลงครับ
อ่า ลงเองแล้วก็ตอบเฟซเองด้วยใช่ปะ
ใช่ครับ
อืม โทรโทรหาแม่จน
แต่ ก็
<laughs> อัป
ก็
อัปเดตตลอด
ใช่ครับ
แหม
ก็ ตอนแรกก็ไม่ ไม่คิดว่ามันจะเป็นไร ก็เห็นนึกว่าเขาเป็นไข้เฉย ๆ ครับ
ครับ
แล้วก็ พอโทรไป แม่โทรมาหาอีกรอบหนึ่ง แม่ก็บอกว่า มัน อาการเริ่มเหมือนจะไม่ค่อยไหวแล้ว แล้วเขาก็นอนไป แล้วก็ ม เขาไม่กินอะไรเลยครับ เขาไม่ ไม่ ไม่ปัสสาวะ ไม่อุจจาระอะไรเลย ไม่ขี้ไม่เยี่ยว แล้วก็ทีนี้เขาก็เอาอาหารมาให้กิน มันนอนอย่างเดียวมันไม่ลุก เอาอาหารมาให้กินแล้วมันก็เดินเดิน เดินไปสักพักหนึ่งแม่ผมบอกว่ามันเดินวนมาตรงรางอาหาร กิน กลับไปปุ๊บแล้วมันก็ล้มไปเลยครับ
อืม ไปไวมากเลย เสร็จแล้ว ไม่ต้องเสียใจแล้ววันนี้ได้ตัวใหม่คือเพชรเก้าล้านตัวนี้
แบบต้องขอบคุณลุงติ๊กมากครับ
โอ้ <laughs> เจ้าของตัวจริง เป็นไงบ้างไหนไปดูตัว
เดี๋ยว
นี่ลุงติ๊กให้ โอ้โห
ให้เลือกเอา
<laughs> ลุงติ๊กนี่บอกเลยนะคะ เพราะว่า เห็นแก่มูบารักเลยนะคะ เป็นรักเหมือนลูกเหมือนหลาน เห็นแบบลูกหลานเสียใจแกก็ความรู้สึกใช่ค่ะลุงติ๊กก็แคร์ความรู้สึกมาก นี่ อ่ามูบารัก present ตัวเพชรเก้าล้านหน่อย ตัวนี้อนาคตคิดว่า โอเคอยู่เนาะ
โอเคครับ เอ่อ
ทรงเขาถูกใจปะ
พี่ โอ้ถูก ตัวนี้ถูกใจมาก
อืม ดูเหมือนสีผิวจะดูสวยกว่าสีผิวมังกรหลวงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ สวยกว่าครับ
อืม
แล้วก็แข้งขามันก็ใหญ่ตั้งแต่เล็กเหมือนกันเขา แล้วก็หางมันสวยมาก ตัวลำตัวมันดีหมดอะตะกี้ก็เข้าไปดูพี่เขามาครับ เจ้ารถถัง
อ่า
ไปดูมาโอ้โหใหญ่ครับ
ตัวนี้จะ อ๋อ เห็นที่บางมานถาม พี่เขาว่าจะตัวจะตัวนี้จะใหญ่เหมือนพี่เขาไหมคะลุงติ๊ก
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะคะ
จะเนื้อเหนือ
อ่า เราต้องทำให้มันใหญ่กว่ารถถัง
ครับ
แต่อยู่ในมือมูบารักแล้ว ไม่ต้องห่วงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวคงได้เจองาน
อันนี้รถหุ้มเกาะเลยฮะบัง
ยังไงไทยก็เอามาโชว์เขาได้หรอก
<laughs> ค่ะ
เนี่ย
โชว์เขาได้นะคะลุงติ๊กตัวนี้เป็นแบบสีผิวสวยเลยอะ
โชว์ได้ ครับ
ชอบตรงสีผิวมันครับ
ตูดมะนาวตัดตูดก็ดีเต็มดีหมด
เนาะ เออ ใช่ก้นดีด้วย
ครับ ผิวสวย
แอนี่นะคะ
คันหมดแล้วลุงเข้าไปตรงนั้นอ่ะ
ครับไอ้มดแดง
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ เพชรเก้าล้านปาทานฟาร์ม บางมันไม่เปลี่ยนชื่อด้วย เป็นเพชรเก้าล้านเหมือนเดิม
ครับ
หรือถ้าเปลี่ยนตอนไหนบอกนะคะ
ครับลุงตั้งให้ก็เอาแล้ว
อ่าลุงตั้งให้ก็เอาแล้ว เป็นเพชรเก้าล้านเลยนะคะ จากบ้านติ๊กควายไทย
เป็นพ่อพันธุ์
วันนี้ก็ย้ายค่ายแล้วจากบ้านติ๊กสู่ปาทานฟาร์ม
นี่ก็หนา
ครับ
ตัวหนาดี
ชื่อเจ้าของพ่อพันธุ์คือมูบารัก <laughs> นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ฝาก
แต่น้องได้ฝากฝังน้องเอาไปเลี้ยงละ
เอาไว้อีกหนึ่งตัว นี่ลุงติ๊กยืนเทียบให้ดูเลย
ใช่โขแล้วลูก ตูดแดงเนี่ยโตดี
เชื่อง
ใช่ครับ
แต่แต่ตะพายก็ยังไม่ค่อยเคยทำ
แต่เหมือนเขาไม่คิดสะพายครับ
ใช่ แต่ก็เชื่องอยู่
ตัวเนี้ยขั้นแรกเลยอ่ะคือผมมองที่ว่าได้พันธุกรรมของรุ่งเพชร
ค่ะ
เพราะเขตย่านภาคกลางบ้านเราเนี่ยตั้งแต่ทาง อุทัยธานีขึ้นไปทางนู้นเนี่ย
ค่ะ
ไปถึง ปทุมหรือไปเขตนู้นก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วสายพันธุกรรมของรุ่งเพชร
ค่ะ
เราก็เลยอ่ะไหนได้ตัวใหม่แล้วก็เป็นสายรุ่งเพชรเลย เพราะว่ายังไงเอาไปไขว้สายได้อีกเยอะเลย แล้วสายรุ่งเพชรที่ผมมองแล้วว่า ให้ลูกอ่ะลูกก็จะอัตลักษณ์ชัดเจน
ค่ะ
ก็เนื้อหนังมาเต็มลำตัวลึกน่าจะ ดีโอเคครับผมตัวนี้
ตอบโจทย์อยู่นะคะตอนนี้
ครับผม
แค่เห็นเนื้อหนังตัวเขาตอนนี้ก็เนื้อเยอะใช้ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ตัวเขานี่สามสายแล้วครับเนี่ย
ตัวเขาเลือดสามสายนะคะ ลุงติ๊กจะเน้น
เจ้าแอร์ทองสุก แล้วก็เจ้าดาวใหญ่
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
แม่ใน ตาตา
อ่ะ เจ้าสามสายที่
ตาก็ยายเข้าดาวใหญ่ก็ไม่งอน
มาข้างนอกดีไหมลุง
อ่ะ
ท่านลอง
สามสายที่ลุงติ๊กบอกก็คือ เจ้าหมูยักษ์
มีไหม
ไม่มีละ
เจ้าหมูยักษ์ เจ้าเปียวใหญ่
เจ้าดาว
และ
ดาวใหญ่ครับ
ดาวใหญ่
ครับสามสายแล้ว
นี่คืออย่างหนึ่งเลยนะอย่างหนึ่งที่สะดุดเลยตัวนี้คือมีสายดาว
ครับ
สายดาวใช่ค่ะ
อ่ามีสายดาวตัวนี้
ดาวใหญ่ ครับ สายเจ้าหมูด้วย
ครับอ่าใช่
พอยายเขาเป็นลูกเจ้าหมูยักษ์
หมูยักษ์ด้วย
ครับ
อยู่แม่งอนอยู่กับท่านท่านรอง
นี่ พันธุกรรมที่หลายคนตามหาค่ะ รวมอยู่ในตัวนี้แล้ว
ครับ
เพชรเก้าล้าน โอ้ไข่สวยเชียว
ไปลูกไปไปหาพ่อหน่อยลูกไป หาพ่อไปอยู่กับพ่อแล้ว
มา
หน้าสวยด้วย
ไปลูกไปหา เจ้าของตัวจริงแหละนะลูก ยังไม่เคยตะผาย
ทำมาเป็นงอนนะเดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ที่ที่ฟาร์มก็มีพ่อพันธุ์อยู่กี่ตัวแล้วนะคะบัง
ตอนนี้ ฟาร์มที่ที่ปทุมอ่ะ ตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวพ่อพันธุ์ยังไม่มีแต่มีเจ้านคร
ค่ะ
อ่าเจ้านครอายุ วันที่ยี่สิบแปดนี้จะครบสองปี
ค่ะ
ตัวนั้นยังไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์แต่ส่วนที่ฟาร์ม
เจ้านครนี่เป็นลูกใครคะ
เจ้านครนี่เป็นลูกออมสินออมสินเป็นลูกบิ๊ก บิ๊กเป็นลูกเงิน
ค่ะ
อ่าตอนนี้นครของผมก็วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะครบสองจะครบสองปีเนี่ยยังคิดอยู่จะจัดงานวันเกิดให้เขายังไงดียังคิดไม่ออกเลย
โอ้จัดงานวันเกิดอีกแล้ว
นครจะครบสองสองปีวันที่ยี่สิบแปดนี้ครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ยังยังไม่ได้ขึ้นเป็นพ่อพันธุ์แต่ตัวนี้เด็กก็จะเอาไปเลี้ยงคู่กับ
อ่า ค่ะ
นครที่บ้าน
ค่ะ
แต่ส่วนที่วิหารแดงอ่ะ วิหารแดงก็ใช้ไอ้ห้างหลวงห้างหลวงเป็นลูกใหญ่ห้างนา ห้างหลวงก็ได้ทับควายชุดแรกไปแล้วออกมาก็ลูกใหญ่โตดีเหมือนกัน
ค่ะ
ก็อายุสองปีครึ่ง ตัวนั้นร้อยหกสิบกว่าไปละ
ที่วิหารแดงนี่ก็เป็นคอกที่ทำแบบพัฒนาเลยไหมคะสายพัฒนา
ใช่ใช่ใช่เลี้ยงแบบพัฒนาเลี้ยงควายแบบพัฒนาเป็นคอกคอกใครคอกมัน ก็เดี๋ยว
ผสมสายต่างด้วย
ว่างก็ ครับก็ว่างๆเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญไปถ่ายทำรายการกันหน่อย
ต้องไปถ่ายแน่นอนค่ะ อยากไปมาก เพราะว่ามีแม่พันธุ์ทีเด็ด
ครับ แล้วก็อีก อ่าห้างหลวงก็เป็นพ่อพันธุ์อยู่ที่วิหารแดง แล้วส่วนอีกที่ ที่สาขาสองที่เราขวัญเนี่ยที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญเนี่ยก็ตอนนี้ใช้หยกสยามไปคุมที่นู่นอยู่
ค่ะ อ่า ปาทานฟาร์มมี
สาม
สาม
ครับ
สาขาสามที่เลยนะคะ สามพิกัด
ครับผม
ก็อยากจะไปดูตัวไหนที่ไหนก็เลือกเอา
ครับ
แหม เยอะไปหมดเลย
แต่ถ้าเกิดว่าที่ที่เราขวัญเนี่ยเราจะเลี้ยงแบบว่าปล่อยเนื้อที่แบบมันสี่สิบไร่ไงเราก็จะปล่อยแล้วก็เดินหยกสยามก็จะคุม ก็ หยกสยามก็ดีนะให้ลูกเกิดมาแต่ละตัวเนี่ย ลูกออกมาเนี่ย
หยกสยามตัวนี้
ใช่ใช่มูบารักเปิดนะอ่า
นี่อ่า คุณผู้ชมเห็นไหมคะ หยกสยาม มือมาล้างมาใกล้ๆ
เป็นเป็นลูกใบหยกครับ
อ่า เป็นควายงามเลยไหมคะ
หยก ครับตัวนี้เป็นควายงามให้ลูกเกิดมาเนี่ยทุกตัว ผมมองดูตั้งแต่เล็กๆก็เกิดมาเนี่ยสายประกวดได้เลย
หยกตัวเขาเองนี่สูงไหมคะ หยกสยามเนี่ย
ตอนนี้น่าจะประมาณร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ
ครับแต่เขาได้หนาได้คือแบบ มันโอ้โห ใหญ่มาก
ค่ะ แล้วก็
ขาเขอใหญ่
เราก็ปล่อยแบบปล่อยทุ่งอิสระเลยในพื้นที่ของเรา
ใช่ ใช่ใช่ข้อข้อข้อดีหยกสยามเลยเนี่ยนะออกมาลูกทุกตัวเลยเนี่ยหางนี่เป็นหางกระรอกเลยม้วน ออกมาแบบระยาวครับใช่ใช่ก็ก็อย่างที่ผมคิดว่าถ้าตัวนั้นออกมาเป็นควายสวย
สวยเลย
แล้วปุ๊บถ้าเกิดว่าเราได้สายอย่างนี้ไป
เป็นยักษ์อีก
อ่าครับก็ อย่างที่เคยบอกไปว่าเราก็จินตนาการของเราไปอะเนาะ
ค่ะ แต่หนูว่ามันน่าจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วแหละ เพราะโดนหยกปรับมาแล้ว
<laughs> ครับใช่
หนึ่งชั้นค่ะ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่มีอยู่สามที่เลย แต่ว่าอันนี้จะไปเลี้ยงที่ปทุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปเลี้ยงที่ปทุมคู่กับนครก่อน
ครับใช่
อ่า เสร็จแล้วก็คือเป็นตัวปั้นนั่นแหละ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันว่า
ใช่
จะไป อยู่ที่ไหนต่อนะคะ
ครับใช่อยากจะใจอยากปั้นให้มันโตสักนิดนึงเผื่อจะไปเดินสนามไปโชว์กับเพื่อนๆบ้างอะไรบ้าง
ตัวนี้นี่ก็ก็น่าจะเดินได้อยู่นะคะ ดูสีผมสีผิวเขา
อ่ะใช่ดูผิว ลุงลุงติ๊กแกบอกว่าเอาไปโชว์ได้ไม่อายใครอ่ะ
ค่ะ ลุงติ๊กแกะเหาอยู่ <laughs> ลุงติ๊กแกะเหาให้หางควาย
<laughs>
ตัวนี้ถือว่าน่าจะเอาลงสนามได้เลยใช่ไหมคะลุงติ๊ก
ได้ครับได้ครับ <chuckles> ตูดเขาเนื้อตัวดี
โอเค
เขากลางนะครับผิวสวย
เพชรเก้าล้าน
ครับเพชรเก้าล้านฮะ
ปาทานฟาร์มนะคะฝากชื่อนี้เอาไว้ให้คุณผู้ชม
ครับครับ ครับครับ
จดจำไว้ด้วยอีกหนึ่งชื่อ
<chuckles> ครับเพชรเก้าล้าน
ยินดีกับบังมานแล้วก็มูบารักด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลุงติ๊กด้วย
ครับต้องขอบคุณลุงติ๊กด้วยเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนี่นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ทั้งกับผู้ให้แล้วก็ผู้รับค่ะ แล้วก็นี่ก็คือเรื่องราวที่เชงเอามาฝากให้ทุกท่านรับชมในวันนี้ค่ะ
ไปลงมา
บ่าวจ๊ะ
ไปไปไปเก้าล้านไป
มาอีกหน่อยเดี๋ยวลูก
นี่ไปลูกไป เออไป
ดึงมา
ไปลูกไป
เดี๋ยวนะลุง
ให้ ให้บุญให้คุณเขาลูกนะให้อยู่ดีกินดีใช่ไหมลูกนะ อายุมั่นขวัญยืนนะลูกอย่าเจ็บให้ไข้ลูกนะ ให้ให้เขารวยเป็น สิบล้านยี่สิบล้านเลยนะลูกนะ รู้ไหมลูก เออไปอายุวันโนสุขังพลังนะลูกนะ อยู่ดีกินดีลูก อยู่เย็นเป็นสุขลูก อยู่เย็นเป็นสุข สุขนะลูกนะ
ไป มานี่ดิ มาขึ้น ขึ้นแม่งเลยเราขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้น เฮ้ยขึ้น ขึ้น ได้ตัวมาลูกควาย
บ้านหลายเจ้าเมืองลูก บ้านหลายเจ้าเมือง ลูกนะอยู่ดื้อร้านขนุก เออมาอยู่อย่างเป็นสุข